สบายดีพี่น้อง ทีมงานบ่หลับบ่นอนเพึ่งเข้ามาฮอด สิอาบน้ำอาบหยังแล้วจั่งสิขึ้นไปบ้านอีหล่าพี่น้อง พ่อยุทธกำลังล้างรถ อ้าย เนื้อเด้อเนื้อ เหลือแต่ทีมหมู่เจ้าเด้ <laughs> นั่น ถามแม่นุ่ยโลด
ครับ
เอามาไว้ เอามาไว้ก็ได้ ทีมบ่หลับบ่นอนพี่น้อง เนื้อเด้อเต้ ครับ เต้ เต้บ่ก็ เนื้องัว
ครับผม
พ่อเอกเพิ่นเอามาไว้ครัว พากันไปเอา
ครับ
เอามาไว้ เขาเจ้ากินหมดแล้วล่ะ ทีมงานกินเบิดแล้วล่ะ เหลือแต่ทีมบ่หลับบ่นอน <laughs> มาฮอดรุ่นหมู่ มาฮอดรุ่นหมู่มันสิเหลือแต่ขาติวะติ ประยุทธ์ เดี๋ยวไปอาบน้ำแหม เอาอีหยังไปให้ อาบน้ำเอาอีหยังไปให้ลูกสาวตัว
ป้าสิมื้ออื่นพุ้นล่ะ
เอา เฮาบ่เอาไปให้มื้อนี้บ่
ไปให้มื้ออื่น เป็นเซอร์ไพรส์มื้ออื่นตัว มื้อขึ้นบ้านใหม่
เอา
ขาออกไปเฮาจั่งเอาไปให้ เข้าใจไหม นี่มันไม่ใช่วัน
แม่นบ่ เพิ่นสิบ่ยากติมื้ออื่น
เอายากจั่งใด มื้ออื่นเป็นมื้อขึ้นบ้านใหม่
จัก เขา เฮาก็เอาไปก่อนตัว
บ่
อยากอาบน้ำ
อาบลงไปเปียกเนี่ย มาสิอาบให้บ่ได้อาบ
ว้าย มันก็หนาวแต่สิไปอาบตากแดดแหม ว่าสิเอารถไปจอดแล้วก็สิอาบตากแดดอยู่หม่องจอดรถเลย
สิอาบให้ความรถนะ
บ่ละ
บ่ได้ดอกมา
อาบให้กับของก่อนโลด เพราะวันบ่ได้นั่นดอก แล้วบ่กินเนี่ย <laughs> เพราะวันเราบ่ได้กินนำหมู่ดอก เราบ่กินเนี่ย เออ บ่เอิ้นลาวดอก พ่อยุทธว่า พ่อยุทธว่าบ่เอิ้นลาวดอก ลาวบ่กินเนี่ย ว่าซั่น <laughs> เพิ่นได้มาให้พ่อเอกได้มาให้ขาหนึ่ง
ขอโทษ
สิเหลือแต่ทีมงานล่ะคือแม่นเหลือแต่ขาบุละว่า
มาแตะโดนแล้วตินี่เลย
<laughs> มาแต่โดนเลยเด้ตั้งหมู่เช้านี่
มันจ้อยไปยังล่ะติขา
ไปเบิ่งไปเบิ่งนั่นเหลือแต่ขานั่น
คือไส
นั่นเด้หอยอยู่นั่น นั่นหอยหอยเหลือแต่ขาผู้ใดมารุ่นก็สิได้แต่ขาแล้วว่าติ
ได้แต่เล็บมันเหนียว
เออได้แต่เล็บ ทีมบ่หลับบ่นอนมื้อนี้มาช้าว่ะเพิ่นแวะกินข้าวหื้อจังได๋
เอ้ย
บ่หลับบ่นอนหัวแต่มาฮอดนี่เด้ ทีมอื่นเขาจะมาฮอดแต่มื้อเช้านี่
เห็นแล้วทีมอื่นมาทีมนี้มัน
บ่แตะเก่าเขาเจ้ามาไวเด้พ่อข้าวเดียวเด้หรือว่าเพิ่นแวะจอดกินข้าว
มานำกันนี่แหละเพิ่นบ่ฟ้าวเพิ่นให้ว่ามัน
เออว่ามันไกลก็เลยบ่พากันฟ้าว
เขาเจ้าก็เฮ็ดแนวกินกินข้าวซุมื้อล่ะก่อนสิมา
อืมนั่นเห็นบ่มาบัดนี้มันจอยแล้ว
โอ้ยจ้อยเหรอเป็นน้ำพญอมรรัตน์นี่
มารอด
<laughs> เห็นบ่นั่นจอยลงทันทีเลย
เป็นแต่หมาเขียดแต่ว่าบ่มีหอนหอนหอนหมอนให้หมาเขียดว่า
เกี้ยงเกี้ยงคักวะหล่อน
พ่อใหญ่รัฐเรียกเราเมีย
หล่อนคักขนาด
รอบหล่อนเอาพ่อใหญ่รัฐเราหล่อน
ว่ายังอยู่ยังอยู่เอ็นแก้วยังอยู่นั่นหลายอยู่
โอ้เอาบ่ได้มักง่ายดอกเอ็นแก้ว
โอ้ยมันเอายากอยู่ล่ะ
เรียกไปตุ้ม
ถ้ามันทุกไข่ดี
มาเอาไปอ้าย
เอาหยังมาใส่เอาเด้อหมอบ่ให้เอาไปหมอเขา
วันนี้สิจงไว้ให้เพิ่นน่ะ
แม่น
เก่งตื่นมาทัน
<laughs>
ตื่นมาทันข่าว
เออนั่นล่ะพ่อพ่อนั่นละพ่ออย่าเฝ้าถ้าอยู่มาบ่หลับบ่นอนท่านก็ไปกินน้ำเพิ่นพ่อพ่อหลอดไปกินน้ำเพิ่นก็ได้ หลายอยู่เดี๋ยวหลายอยู่
ไหนตุ้มนึงค่ะบ่บอกเศร้าสิเศร้าบ่
เนี่ยบ่เศร้าแล้วสิเอามันหมดหม้อเลยตีว่าตี <laughs> ไม่อยากหลง เอามันไปโรงพยาบาลเม็ดละไอ้น้อง นี่จงไว้ให้อยู่มาเอา เนื้อพ่อเอกเอามาให้ซาก็นี่สิเหลือแต่จังสี่เด้ <laughs> มาเอา เอาเดี๋ยวนั่นพอดีแล้วเอาใส่ถุงนั่นไปนำ
อันนี้ผมมาสอนหมูเลย
เออคันซ่านี่สิเหลือจังสี่ <laughs> แม่นุ่ยว่า
เอี้ยนเหรอ เอี้ยนหรืองูน่ะ
เอียนเอียน
อันเดียอยู่ในถุงน่ะตัวใหญ่ให้
เอียน
อันเดียอยู่ในถุง
เอียน เอียนพ่อแหลม เอ๊ะ พ่อเจ้าคือบ่เอาไปใส่น้ำแน่นี่
ไปน้ำ
ตายแล้ว เดี๋ยวแต่หมู่เจ้าเอาไปเลยอ้าย เดี๋ยวแต่ทีมหมู่เจ้าดิ
ทีมของเอ็นแบบ
ฮะ
ทีมเอ็น
ยังเกาะ
มีแมงไผ่บ่เนี่ย แมงประดับแมงหยังบ่
บ่ บ่ เขาเจ้ากินหมดแล้ว เขาเจ้ากินจนว่า
เอาไปเบิดโลด
เหียแล้ว เหลือแต่หมู่เจ้า
นี่
เบิ่นน่ะ เพิ่นเอามาให้ขาหนึ่งเหลือจำนั่นละนั่น ว่าหมู่เจ้าคือมันนั่นมาแท้หรือว่ามักอันบ้านว่ามันไกลเลยบ่พากันฟ้าวติ
บอกว่าพาจอดกินข้าวกินเติมน้ำมันอยู่
นั่นล่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อยเพิ่นเอายกขามาให้เลยตัว
ไทยคนขยันนี่
เออ ไทยคนขยัน เออ ไปนั่นละ เอาหามาหาเงิน
ซักแล้วของปันปัน เดี๋ยวจะกองก็พออาทิตย์
นั่นละ เอามาหาเงิน
บ้านไปบ้านอุ้งอิง
บ่ อัน พุ้นละ บ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลี้ยวอยู่
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว พ่อใหญ่ยุทธก็ล้างรถอยู่ซั่นเด้ พุ้นละ ไปๆ จักหน่อย ให้ลาวล้างรถแล้วก่อน
โอ้ นั่นน่ะ ล้างช่วยนั่นแหละ จะก่อนไปที่จ้ะ
<laughs> ล้างอยู่ ล้างรูปหน้ารูปหลัง
พยุทธนั่นแม่จริงไปล้างนั่นแล้วก็ขี้คือกัน
<laughs>
หนูขี้หนูก็เจียน อันมื้อเช้าโทรไปหาแม่ยายดู โอ้ย พ่อใหญ่อันหวังกำลังไปเอาไก่มาหาตัวว่าลูกมา
เออ
เออ ยายแมวก็สบายสบาย ปลูกผักปลูกหญ้า ไปหัวขวนปลูกอยู่
<laughs> เอาทีมบ่หลับบ่นอนก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง